ตอนนี้นะคะก็ เรากำลังเคลียร์พื้นที่นะคะ ทุกท่านกำลังเคลียร์พื้นที่ ช่วยกันเอาเศษ
แกงหน่อไม้แกงคือบ่ได้ห่อหมด
อืม
ใบยะนาง
อืมแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่สั่งใช่เขาเที่ยวคือใช่ มันต้องทำเหมือนตัวอื่นนั่นแหละ ปลาแดกนี่กระปุกนี้ไม่กิน ชั่วโมงปลาแดกอันสำเร็จเลย
ใบทองนั่น
อืมจ้า
อีกแล้ว
หัวน้ำพุที่เราซื้อมาเมื่อวานอยู่ไหน นี่จ้ะ มา บ่เห็นบ่ได้อูเด้ เอามาลองเลย ดูเลยว่ามันเป็นยังไง ถ้ามันโอเคก็เอาอันใหม่ให้เลย มันต้องแปลน ต้องสะอาดแบบนี้ให้มันแหกให้มันมีหมอง นี่แหละผักหวานตรงนี้แล้วก็สนาม ลานเพลินแล้วก็ศาลาเนี่ยบริบทของมันน่าจะได้ อยู่สบายอะเนาะแค่นี้ให้มันโลกแบบนี้เหมือนทุกวันนี้อยู่ไม่ได้นะ นี่ซองกระทางนี้ด้วยนะตรงนี้ ที่นอน และ ตรงนี้ก็จะได้มาวางที่นี่ นี่ไง นี่อีกนะคะเนี่ย นี่แหละที่ว่าเราอยากทำความสะอาดสักทีเนาะ เป็นหยังที่เป็นแบบนี้เนาะ อยากให้แย่ฟังก็ได้
วัน
นะ
ไหน
ไหมทองก็สนุก ไหมทองก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก รู้แต่ว่าไหมทองสนุกเนาะ อยากไปเที่ยว ถ้าระหว่างตากับยายนะ จะเลือกไปป้วนเปี้ยนอยู่กับตา แต่ถ้ามีตากับยายกับแม่พลอยก็จะไปเลือกป้วนเปี้ยนอยู่กับแม่พลอย ตรงนี้จะต้องสะอาดนะคะ ไม่รกอีกแล้วค่ะ ไม่รกอีกแล้วนะคะ แถวนี้จะให้มันอยู่สะอาดสะอาดหน่อย พี่ปอยเอาตรงนี้ไปเลย มันอยู่ตรงขยะอีกแล้ว มันก็เศษอิฐเศษหินเศษดิน เศษดิน เดี๋ยว ของขยะ เดี๋ยวสงกรานต์เรามีที่เล่นน้ำแล้ว สปา เอาดอกกลีบดอกไม้มาโรย เอาน้ำหอมมาใส่เป็นอโรมาเทอราปี ทีเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไหนดูสิ
นี่เด็กก้านดอกมันนั่นน่ะ
เออ ถ้าเป็นก้านดอกอย่าเอาออก เอาไว้ให้มันเป็นดอก ต้นไม้บางชนิดมันก็จะเริ่มออกดอกตอนนี้แหละ กล้วยไม้ป่าเห็นไหมโมกก็เริ่มออกเยอะแล้ว แล้วก็ อะไรนะ เดี๋ยวอีกหน่อยแดงอุบล ไม่ใช่แดงอุบล กุหลาบดง กุหลาบดงกลุ่มนี้แหละก็จะออกอยู่ กลุ่มอยู่บนต้นไม้นี่ ก็จะออกมาเต็มบริบทมันก็จะสวยงาม ฤดูหนาวก็สวยนะที่นี่อ่ะ ร้อนก็สวยนะคะเนี่ย บริเวณนี้จึงได้อยากจะทำบ่อน้ำไว้ไง สำหรับมานั่งเล่น ให้มันผ่อนคลายหลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยเนาะ ก็ดูคุณลุงก็กำลังเอาดินมากลบตรงที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้มันมีเศษขยะ เศษอิฐ เศษปูน เศษอะไรอยู่เยอะนะคะ แต่คราวนี้เราจะไม่ให้มีอะไรที่สกปรก หรือว่าเศษอะไรจะต้องทำความสะอาดง่ายนะคะ ให้เข้ากับบริบทบ่อน้ำสวยนะคะ โอ้โห สีบ้านนี้ดูไม่จืดเลยนะ สีบ้านป้าเปียกนี่สีชมพูเลยนะคะเนี่ย บัวนี่ก็เล่นสีโอรสเข้มเลยนะคะ โอ้ มุมนี้นะ จะเป็นมุมที่สวยน่าดูมากเลยล่ะ สำหรับป้าเปียกเองนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็คงจะไม่ชอบแหละเนาะ แต่สำหรับป้าชอบชอบนะคะ เอาไปเก็บสะสมไว้ข้าวโพดมันไว้ทำประโยชน์ต่อ อันที่มันเป็นเศษก็เก็บ เราใส่ถุงไว้ เราใส่ทันเนาะ มันดับเองตลอดเลย หรือว่าถ้าเราไม่ได้เคลื่อนไหวมัน มันก็ดับ